เปิดตัววันสงกรานต์นะคะ เปิดตัววันสงกรานต์นะคะ <laughs> อะไรลายๆแบบนี้นะคะ อันนี้เมียนะคะ อันนี้ผู้นะคะ สองตัวนี้เป็นตัวผู้ค่ะ boy นี่ girl นะ สีสวยมากเลยนะคะ merle นะคะ สี่พี่น้องเลยนะคะ สี่พี่น้องเลยนะคะ merle นะ อันนี้เป็น parti choc นะคะน้องจะเป็นอันนี้เป็น parti blue นะคะ parti blue merle นะคะ blue merle เรียก blue merle นะคะอันนี้เรียก choc merle นะคะ merle นะ กุ๊ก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 ถ้าเป็นพวกสี blue อะเนี่ยหายากพวกสี blue parti blue สวย อันนี้เทาเลย อันนี้จะเทาจ๋าเลยนะ อันนี้ใครอยากได้สีเทานะเนี่ยเดี๋ยวเวลาขนมันงอกออกมานะ มันจะเป็นสีเทาเลยนะ แต่ตรงขาวๆขาวๆอย่างนี้แหละ แต่ตรงเทาๆเนี่ยมันยาวใช่ไหมยาวมันก็จะเป็นปลกแบบปลกสีขาวเอาไว้แล้วมันจะกลายเป็นสีเทานะ เดี๋ยวรอขนฟูกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ยังเป็น baby อยู่นะคะ เป็น baby อยู่นะเพื่อนๆ